เพื่อไทยชิดซ้ายไปเลยแก้รัฐธรรมนูญพรรคส้มสุดซอยกว่าโละทิ้งจริยธรรม เว็บไซต์ของรัฐสภาได้เผยแพร่รายละเอียดของร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมซึ่งสสของพรรคประชาชนเป็นฝ่ายเสนอโดยมีเนื้อหาและสาระของการแก้ไขมีรายละเอียดสำคัญคือเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมใน4ประเด็นคือคุณสมบัติของผู้ดำรงตำแหน่งต่างๆบทบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานจริยธรรมการเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งและการเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งและกระบวนการร้องเรียนกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.โดยมีรายงานว่าสสพรรคประชาชนเสนอแก้ไข10มาตราได้แก่มาตรา160ว่าด้วยคุณสมบัติของรัฐมนตรีโดยตัดวงเล็บ4มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และวงเล็บ5ไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงออกไปแก้ไขมาตรา168ว่าด้วยการให้คณะรัฐมนตรีที่พ้นจากตำแหน่งให้อยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปภายใต้เงื่อนไขต่างๆโดยได้ตัดถ้อยคำที่โยงกับมาตรา160วงเล็บ4และวงเล็บ5ออกไปแก้ไขมาตรา186ในหมวดการขัดกันแห่งผลประโยชน์ซึ่งกำหนดให้นำเงื่อนไขที่กำหนดให้สสและสวปฏิบัติหน้าที่มาบังคับใช้กับรัฐมนตรีโดยได้ตัดถ้อยคำในวรรคท้ายที่ระบุโยงการกระทำที่กำหนดไว้ในมาตรฐานทางจริยธรรมออกไปแก้ไขมาตรา201ว่าด้วยคุณสมบัติของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญโดยตัดวงเล็บ4มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ออกไปแก้ไขมาตรา202ว่าด้วยลักษณะต้องห้ามของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญโดยตัดวงเล็บ10มีพฤติการอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงออกไป แก้ไขมาตรา208ว่าด้วยการพ้นจากตำแหน่งของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสนอแก้ไขวงเล็บ5เป็นศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้พ้นจากตำแหน่งตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในมาตรฐานทางจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจากเดิมที่กำหนดให้พ้นตำแหน่งเมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้พ้นจากตำแหน่งด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า3ใน4ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งหมดเท่าที่มีอยู่เพราะเหตุฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนอกจากนี้ยังแก้ไขมาตรา219ว่าโดยบทบัญญัติให้ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระร่วมกันกำหนดมาตรฐานจริยธรรมใช้บังคับที่ครอบคลุมให้ใช้กับสสสวและครม.ได้แก้ไขให้เป็นให้ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระต่างมีอำนาจกำหนดมาตรฐานทางจริยธรรมที่ใช้บังคับกับผู้ดำรงตำแหน่งและหัวหน้างานหน่วยธุรการขององค์กรตนเองแก้ไขมาตรา234ว่าด้วยหน้าที่และอำนาจของปปช.โดยตัดถ้อยคำในวงเล็บ1ที่กำหนดให้ปปช.มีอำนาจไต่สวนและมีความเห็นกรณีฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงออกและตัดวงเล็บ4หน้าที่และอำนาจอื่นที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายออกทั้งวงเล็บ แก้ไขมาตรา235ว่าด้วยการตรวจสอบผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่มีพฤติกรรมร่ำรวยผิดปกติทุจริตต่อหน้าที่จงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดรัฐธรรมนูญที่กำหนดขั้นตอนในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการโดยได้ตัดวงเล็บ1ซึ่งเกี่ยวข้องกับการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงให้เสนอเรื่องต่อศาลฎีกาเพื่อวินิจฉัย นอกจากนั้นยังแก้ไขในส่วนของบทกำหนดโทษที่ให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้ที่ถูกพิพากษาจากเดิมที่กำหนดเวลา 10 ปีเป็น 5 ปีและตัดการเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งออกทำให้บทลงโทษดังกล่าวเหลือเพียงการเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง 5 ปีเท่านั้นอย่างไรก็ตามพรรคประชาชนยังแก้ไขมาตรา 236 ว่าด้วยการตรวจสอบปปช.ที่ร่ำรวยผิดปกติทุจริตต่อหน้าที่จงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดต่อรัฐธรรมนูญซึ่งให้สิทธิสสสวหรือประชาชนไม่น้อย 20,000 คนเข้าชื่อและยื่นต่อประธานรัฐสภาได้เสนอแก้ไขเป็นประธานรัฐสภาเมื่อรับเรื่องแล้วและเสนอเรื่องไปยังประธานศาลฎีกาเพื่อตั้งคณะผู้ไต่สวนอิสระโดยอัตโนมัติจากเดิมให้ประธานรัฐสภาใช้ดุลพินิจพิจารณาว่ามีเหตุอันควรสงสัยว่ามีการกระทำตามที่ถูกกล่าวหาก่อนส่งไปยังประธานศาลฎีกาให้ตั้งคณะผู้ไต่สวนอิสระ